โจทย์ของปี 2025 เราอยากที่จะได้ประตูที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่ขึ้นสนิม วันนี้นะคะ อิงมีอีกหนึ่งไอเดียงานประตูรั้วแบบบานเลื่อนมานำเสนอให้กับทุกคน ว้าว วันนี้เนี่ยขนาดคร่าวๆอยู่ประมาณ5.50 เมตรค่ะ ความสูงเนี่ยใกล้เคียงกับอิงเลย อิงคิดว่าบานนี้น่าจะสูงประมาณ1.60 เมตรจุดเด่นของประตูบานนี้ก็คือน้ำหนักที่เบาค่ะ แล้วก็ไม่ขึ้นสนิม เขาทำมาจากเฟรมสแตนเลสนะคะ ตัวเฟรมด้านบนเนี่ยที่อิงใช้ขนาด2คูณ4นิ้วนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเล่นลายเป็นงานอลูมิเนียมทั้งแผงเลยนะคะ ใช้อลูมิเนียมเส้นนะคะ ขนาด2คูณ1นิ้วมาเล่นลายสลับกันเอามาแล้วก็วางนอนตั้งนอนตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ประตูที่มีลวดลายที่เป็นหน้าแบนกับหน้าตั้งนะคะ มาผสมกันแบบนี้เห็นไหมคะว่าถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยความเป็นแนวตั้งเนี่ยเขาจะยื่นออกมาจากตัวเฟรมนะคะทำให้ประตูบานนี้เนี่ยไม่เรียบไปกับตัวบานค่ะ แต่ว่ายังมีมิติเรื่องสนิมเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะทราบคุณสมบัติของอลูมิเนียมดีอยู่แล้วว่าเขาไม่เป็นสนิมแน่นอน เห็นสีเทาแบบนี้นะคะ เตือนใจการช่างเลือกใช้กระบวนการอบสี powder coating ทำให้สีสวยเรียบเนียนเป็นสีเทาซาฮาราบานนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆใครที่กำลังมองหาประตูที่น้ำหนักเบาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมเอาเลือกใช้วัสดุที่เป็นสแตนเลสแล้วก็อลูมิเนียมมาผสมกันทำให้ได้ลวดลายรูปแบบแล้วก็คุณสมบัติแบบที่ลูกค้าบ้านหลังนี้ต้องการเลย ถ้าเกิดว่าใครนะคะกำลังมองหาประตูงานรั้วที่ไม่เป็นสนิมเนาะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เตือนใจการช่างตาม contact ที่ให้ไว้นี้ได้เลยค่ะ